สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สรุปแล้วนะครับเด็กๆเป็นสัปดาห์สรุปแล้วเพราะว่าเราเรียน เรื่องสีเราเรียนมา คลิปที่แล้วมันยาวหน่อยนะครับยี่สิบนาทีครูสรุปทั้งหมดแล้วแล้วก็ ที่ครูบอกว่าพวกเราจะทำงานก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่มันมีสามเรื่องอยู่ในคลิปเดียวนั้นเลยครูต้องการสรุปเพราะครูจะสั่งงานสรุปสำหรับเรื่องสีแล้วนะครับแล้วครูจะเข้าเรื่องการออกแบบ งานศิลปะนะครับการออกแบบงานศิลปะนะครับตั้งแต่ หลังจากคลิปนี้ไปนะครับส่วนคลิปนี้เราจะมาเอาความรู้ที่เรามีในเรื่องของสี นะครับสีร้อนสีเย็น มาใช้ ดูซิว่าเราจะใช้ยังไงโดยครูมีแบบให้นะครับมีแบบให้พวกเราดูแล้วก็มีวิธีคิด ให้พวกเรานะครับคิดงานศิลปะ สัปดาห์นี้มีชื่องานที่ชื่อว่าคนนะครับคนนี่แหละครับ นะครับอย่างเช่นภาพที่ครูขึ้นให้ทางฝั่งนี้นะครับครูจะขึ้นภาพรันภาพไว้ให้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับก็คือการนำความเป็นคน นะครับมาสร้างเป็นงานศิลปะนะครับแล้วจะถูกกำหนด แล้วจะถูกกำหนดด้วยสีนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เด็กครับ นี่เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียนะครับป สี่ ป หก ทำไม่ยากเลยครับแต่เราต้องมีวิธีคิดเดี๋ยวครูจะลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวครูจะลงในรายละเอียดให้ทีหนึ่งว่าเราจะคิดยังไงและตัวงานจะเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ครูจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะครับข้างบนนี้ครูจะขึ้นส่วนนี้ไว้ให้ด้วยแล้วก็ให้พวกเราดูเป็นต้นแบบนะครับให้เราไป create นะครับแต่ครูจะไม่ส่งแบบนี้ไปให้ในในกลุ่มนะครับให้เรา ไม่ต้องสนใจเรื่องความเหมือนจริงนะครับเป็นการนำส่วนต่างๆของคนมาสร้างงานนะครับ แล้วก็จะกำหนดเรื่องสีฟังดีๆนะครับโจทย์ของวันนี้ก็คือ กำหนดเรื่องสีนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับโจทย์ของวันนี้ก็คือกำหนดเรื่องสีเด็กๆครับ งานชิ้นนี้ให้เด็กเลือกมา สีร้อนหรือสีเย็นก็ได้เอามาทำงานนะครับ ฟังดีๆสมมุติว่างานชิ้นนี้ นะครับเด็กๆทำออกมาเป็นอย่างนี้เลยแต่ให้เลือกสีร้อน ก็สีร้อนทั้งภาพหรือสีเย็นก็สีเย็นทั้งภาพ นะครับ จำดีนะครับสีร้อนก็สีร้อนทั้งภาพแต่ไม่ใช่สีเดียวนะครับสีในกลุ่มสีร้อนให้พวกเราไปทำเป็น เข้มอ่อนเหลืองเข้มเหลืองอ่อนส้มอ่อนน้ำตาล แดงเข้มแดงอ่อนแล้วเอามาใช้กับมันจำไว้เทคนิคเทคนิคหนึ่งก็คืออย่าเอาสีที่ความเข้มเท่ากันมาวางใกล้กัน นะครับเด็กๆสามารถใช้สีดำมาเพิ่มเติมได้นะครับสีดำหรือสีขาวมาเพิ่มเติมได้ผสมเข้าไปแล้วก็ใช้สีโปสเตอร์นะครับนี่คืองานของป สี่ ป ห้า ป หก เดี๋ยวครูจะพูดถึงรายละเอียดในการออกแบบงานให้เราดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวดูในคลิป ต่อจากนี้ครับ เอาละครับเด็กๆครับเรามาดู ว่าวิธีคิดงานเราจะคิดยังไงกันนะครับเราจะคิดยังไงกันเด็กๆครับ เราดูที่อืมอ่าเด็กๆดูงานชิ้นนี้ โจทย์ของป สาม ป สี่ ชิ้นนี้คือ ชื่องานว่าคนนะครับโดยเด็กใช้สี ร้อนหรือสีเย็นนะครับมาทำงาน เด็กครับสังเกตไหมครับ สีอ่อนสีเข้ม เอามาใช้ได้นะครับผสมสีขาวไปผสมสีดำไปนิดนึงเอามาใช้ได้เด็กครับวิธีคิดงานตอนเราร่างภาพเด็กไม่ต้องกลัวนะครับว่าวาดเป็นหรือไม่เป็นวาดมาเลยครับออกมายังไงครูก็โอเคหมดแต่ให้เราเลือกใช้สีให้ถูกโจทย์ตามที่ครูต้องการนะครับอ่ะเด็กดูนะครับนี่เราหยิบ บางอย่างของคนมา ประกอบประกอบกันใหม่นะครับเห็นไหมไม่มีความ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนจริงๆเลยนะครับไม่เห็นจำเป็นต้องเหมือนคนเลยแต่เพียงแต่เราดูก็รู้ว่ามันมาจากคนดูจมูกคนนี้นะครับเราสามารถสร้างรูปร่างรูปทรงขึ้นมาใหม่ได้ นะครับสร้างรูปร่างรูปทรงขึ้นมาใหม่ได้มาดูชิ้นต่อไป นะครับ เห็นไหมครับ ชิ้นนี้ ง่ายๆครับเด็กๆครับเรามีไอเดียใส่ลงไปเราอยากให้ตรงนี้เป็นวงกลมจมูก เป็นรูปทรงยาวๆปากเป็นยังไงใส่รูปทรง เข้าไปนะครับไม่ยากครับขอให้เด็กๆกล้าที่จะทำนะครับกล้าที่จะทำใส่รูปทรงลงไป แล้วมีพื้นที่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราใส่รายละเอียดไปใส่รายละเอียดไปแล้วก็ใส่สีไปแต่อย่าลืมนะครับโจทย์ของเราก็คือ สีร้อนหรือสีเย็นนะครับถ้าตรงนี้เป็นสีร้อนก็เป็นสีร้อนทั้งหมดเด็กจะตัดเส้นก็ได้เห็นไหมครับให้รู้ว่าเป็นจมูก ไม่มีความเป็นเหมือนจริงเลยเพราะมันมีแนวความคิดมาจากคน นะครับมีแนวความคิดมาจากคน เห็นไหมครับเราได้แนวคิดมาจากคนก็คือร่างกายของเรานั่นเองเอามาวางเอามาใส่สี วางไม่ต้องไม่ต้องให้มันเป็นความจริงทั้งภาพนี้ก็คือนี่แหละครับเขาเรียกว่าการออกแบบงานทัศนศิลป์นะครับเราจะออกแบบให้มันเป็นยังไงแต่อย่าลืมนะครับ สีเข้มสีอ่อน สีเข้มสีอ่อนครูสอนแล้วถ้าอยากให้มันเข้มผสมสีดำไปนิดนึงถ้าอยากให้อ่อนลงก็ผสมสีขาวนะอย่างชิ้นนี้ เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะวาดสวยหรือไม่สวยแค่ เอามันมาทำเพิ่มสีเพิ่มสันเข้าไปก็จะได้งานศิลปะที่มาจาก ไอเดียของคนนะครับ จุดเด่นของภาพเด็กๆดู นะครับพื้นหลัง จุดเด่นของภาพและพื้นหลังจะทำแบบนี้ก็ได้เราจะใส่สีโทนร้อนข้างหลังเป็นโทนเย็นก็ได้นะครับ แต่ให้ใช้สี โทนร้อนและโทนเย็นอย่างถูกหลักที่ครูเคยสอนไว้เด็กดูชิ้นนี้นี่ทาบมือตัวเองนะครับแล้วก็มีเส้น ตัด ไม่ยากเลยนะครับไม่ไม่ยากเลยครูเชื่อว่าเด็กๆของครูทำได้แน่นอนนะครับนี่คือวิธีคิดงานนะครับนี่คือวิธีคิดงาน เป็นไอเดียให้พวกเราได้ดูนะครับ อืมเห็นไหมครับ จุดเด่นของภาพจะต้องเห็นชัดกว่าข้างหลังนี้ถูกผสมสีขาวซึ่งมันจะอ่อนกว่าสีข้างหน้านะครับจุดเด่นหนึ่งวิธีการสร้างจุดเด่นหนึ่งชิ้นต้องใหญ่ นะครับ รูปร่างใหญ่ก็ได้นะครับพื้นที่ใหญ่พื้นที่กว้างสีสดร้อนแรงนะครับมันก็เป็นจุดเด่นแล้วแล้วตรงที่ไม่เป็นจุดเด่นเราก็ค่อยลดความสำคัญมาลงไปนะครับอย่าลืมนะครับโจทย์ของครูก็คือ ให้เอาสีร้อน หรือสีเย็น มาสร้างงานนะครับโดยที่นำรูปร่างและหน้าตาหรือว่าตัวชิ้นงานเนี่ยเอาแนวความคิดมาจากคน นะครับ นี่แหละครับที่ฝึกให้เด็กสร้างสรรค์ได้นะครับเอาแนวความคิดมาจากคน นะครับเราจะมีลูกตามีหูมีจมูกนะครับมาจัดวางให้มีจุดเด่น นะครับมีจุดเด่นมีจุดรองลงไปนะครับไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องสวยนะครับแต่ให้มีไอเดียนะครับแต่ให้มีไอเดียนะครับนี่คือ งานชิ้นสรุปเรื่องสีแล้วเดี๋ยว คราวต่อไปนะครับคลิปหน้าครูจะพูดเรื่องการคิดงานหรือการออกแบบงานเอาละครับชิ้นนี้ไปก่อนนะครับครูรอดูงานของพวกเราอยู่นะครับทำด้วยตัวเองนะครับแล้วก็คิดนะครับทุกขั้นตอน ทำอย่างช้าๆไม่ต้องรีบครับไปแล้วครับสวัสดีครับ